คลิปนี้เราจะมาสรุปสิ่งที่ได้จาก Wandavision ตอนที่ 8 และคาดเดาตัวร้ายที่แท้จริงของตอนสุดท้ายว่าจะเป็นใครกันแน่ ใครยังไม่ได้ดูตอนที่ 1-8 หรือไม่อยากโดนสปอยก็อาจจะต้องไปหามาดูก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Wandavision กันต่อ หลังจากที่เดาผิดแบบหัวทิ่มไปในคลิปที่แล้ว เรายังไม่ลดละความพยายาม เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันโดยยึดเรื่องราวจากทั้ง 8 ตอนเป็นหลัก และผมจะพยายามคาดเดาจากสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นได้มากกว่าสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ จะได้ไม่ออกทะเลมาก แต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากการ recap สิ่งที่เราได้รู้เพิ่มเติมหลังจากดูตอนที่ 8 กันอย่างแรกคือความหลังของอากาธาครับ ในตอนที่ 8 เราจะได้เห็นเหตุการณ์ที่ซาเลมในอดีตที่ตัวอากาธานั้นถูกจับกุมและกำลังจะถูกสำเร็จโทษโดยกลุ่มแม่มดกลุ่มหนึ่งในโทษฐานที่เธอลักลอบฝึกเวทมนต์บางอย่าง และจากเหตุการณ์ดังกล่าว เราจะได้รับรู้ว่าอากาธานั้นเป็นแม่มดที่มีความแข็งแกร่งมากคนหนึ่งเลยครับ ด้วยเวทมนต์ที่เธอเรียนรู้มา เธอสามารถจัดการกับแม่มดที่จับกุมตัวเธอมาได้ทั้งหมด และหนึ่งในนั้นก็คือแม่มดที่เธอเองเรียกว่าแม่ซึ่งก่อนที่เธอจะจัดการกับแม่มดคนนั้น ก็เหมือนว่าตัวอากาธาเนี่ยได้ให้โอกาสกับแม่ของเธอเหมือนกันนะครับ แน่นอนว่าแม่มดคนนั้นไม่รับฟังอากาธาครับ จึงทำให้ตัวเธอนั้นถูกฆ่าในท้ายที่สุด เรื่องที่ 2 คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของตัวอากาธาที่ยื่นมือเข้ามาพัวพันในเวสต์วิลล์เพราะอยากรู้ความลับในพลังของวันด้าครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ คืออากาธาเข้ามาในเมืองนี้ เพราะต้องการวิจัยพลังของวันด้านั่นเอง การที่เธอเข้าไปประคับประคองสถานการณ์รวมถึงการปั่นหัวต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าเธอต้องการหยั่งเชิงวันด้าเพื่อหาข้อมูลพลังที่เธอเองก็ไม่เข้าใจในเวลานั้นและมาถึงจุดนี้ผมค่อนข้างแน่ใจว่าอากาธาทำโดยเจตจำนงของตัวเอง ไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังครับ ในส่วนของอากาธาเนี่ยผมอยากจะให้เราทดเหตุการณ์อย่างการแอบฝึกเวทมนต์ต้องห้าม การกระทำที่ดูเหมือนจะเป็นการให้โอกาสรอดชีวิตกับแม่มดคนนั้น และจุดประสงค์ที่แท้จริงของเธอไว้ในใจก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหลังจาก recap เสร็จ เรื่องต่อมาก็คืออดีตของวันด้าซึ่งเป็นส่วนหลักของตอนนี้ที่นำเสนอโดยการใช้เวทมนต์ของตัวอากาธานั่นเอง ในอดีตของวันด้าจะถูกแบ่งเป็น 4 เหตุการณ์หลักๆ โดยเริ่มจากเหตุการณ์ที่โซโคเวียที่เราจะได้เห็นวันด้ากับครอบครัวของเธอที่อยู่กันอย่างมีความสุขเท่าที่จะทำได้ท่ามกลางสงคราม และใช่ครับมันเป็นเหตุการณ์ในวันที่ระเบิดของ Stark Industries ตกใส่บ้านของเธอเหตุการณ์นี้ตอบคำถามที่ว่าทำไมใน Wandavision ถึงนำเสนอเรื่องราวเป็นซิทคอม ซึ่งคำตอบก็คือการดูซิทคอมท่ามกลางครอบครัวของวันด้านั้น คือโมเมนต์ที่เธอน่าจะจดจำและมีความสุขกับมันมากที่สุดครับ นอกจากนั้นในเหตุการณ์นี้เราจะได้รู้ความจริงว่าระเบิดที่ตกใส่บ้านของเธอไม่ได้ด้านเหมือนที่เธอเคยบอกไว้นะครับ แต่เหมือนจะเป็นวันด้าเนี่ยแหละที่ใช้พลังจนทำให้เธอและ Pieto รอดจากระเบิดลูกนั้นได้ เหตุการณ์ที่ 2 คือช่วงที่วันด้าได้มีโอกาสสัมผัสกับ Mind Stone ในฐานทัพของไฮดราก็เป็นช่วงก่อน Avenger Age of Ultron นะครับในเหตุการณ์นี้เราจะได้เห็นว่า Mind Stone ที่ปกติจะฆ่าชีวิตของอาสาสมัครคนอื่นทั้งหมด แต่นั่นไม่ใช่กับวันด้าครับ ในกรณีของวันด้า Mind Stone เลือกที่จะลอยออกมาตรงหน้าวันด้าและแสดงนิมิตให้เธอเห็น ก็จะเป็นภาพของหญิงคนหนึ่งที่น่าจะเป็น Scarlet Witch ลอยเข้าไปหาวันด้าซึ่งตรงนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นตัวเธอในอนาคต หรือเป็น Scarlet Witch คนอื่นก่อนหน้าเธอและในตอนสุดท้ายของเหตุการณ์นี้ อากาธาก็ได้สรุปไว้คร่าวๆว่าวันด้าเป็นผู้มีพลังมาตั้งแต่แรกแล้ว Mind Stone เนี่ยแค่เข้าไปขยายพลังให้เธอเท่านั้น เหตุการณ์ที่ 3 อาจจะไม่ได้มีอะไรมากในส่วนของข้อมูล แต่เป็นฉากที่เต็มไปด้วยความรู้สึกครับวันด้าจะพาเราไปพบกับช่วงเวลาที่เธอย้ายเข้ามาอยู่ในฐาน Avenger หลังจากที่เสีย Pieto ไปไม่นานนัก และเหตุการณ์นี้ทำให้เธอได้แลกเปลี่ยนความคิดและความรู้สึกกับวิชชั่น เราอาจจะพูดได้ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่เลยก็ว่าได้ครับ เอาจริงๆเป็นซีนที่ดูแล้วมีความสุขที่สุดในตอนนี้แล้วนะ แต่ในขณะเดียวกันความสุขนั้นน่ะเราก็รู้จุดจบของความสุขตรงนี้แล้วว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ และเหตุการณ์สุดท้ายคือเหตุการณ์ที่วันด้าบุกเข้าไปในศูนย์บัญชาการของซอสเพื่อขอร่างของวิชชั่นคืน เพราะว่าวันด้าอยากจะจัดงานศพให้กับวิชชั่นนะครับ มันก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่คนเราจะทำให้กับคนที่เรารักได้อะเนาะ ในเหตุการณ์นี้เราจะได้รู้ว่าเฮเวิร์ดเนี่ยไม่ใช่คนดีครับ ในตอนต้นของเรื่องเฮเวิร์ดเคยพูดไว้ว่าวันด้าบุกเข้ามาชิงร่างวิชชั่นไป แต่ความจริงคือวันด้าเข้าไปอย่างถูกต้องครับ ตัวเฮเวิร์ดนั่นแหละที่เป็นคนอนุญาตให้วันด้าเข้าไปเอง และถึงแม้วันด้าจะทำกระจกแตก แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้ชิงร่างวิชชั่นไป และพยายามทำความเข้าใจกับเรื่องทั้งหมดด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าตัววิชชั่นเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่มีศักยภาพในการต่อสู้สูงมาก การเอาร่างของวิชชั่นไปฝังไว้นอกเขตการดูแลจึงเป็นเรื่องที่ภาครัฐไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับเฮเวิร์ดมันแย่ครับ แต่ว่ามันก็ยังทำในขอบเขตหน้าที่ของมันอยู่นะ มันยังไม่ได้ละเมิดหรือว่าไม่ได้ทำผิดอะไร อันนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าตอนสุดท้ายเฮเวิร์ดหางจะโผล่ไหมนะครับ หรือว่าจะพลิกเป็นคนดี เพราะว่าภาพเจ้าหน้าที่รัฐใน mcu เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะ มันจะเป็นโทนนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่วันด้าออกมาจากศูนย์บัญชาการของซอส เธอก็ตรงไปที่เวสต์วิลตามจดหมายที่อยู่บนรถของเธอ และเมื่อเธอมาถึงที่หมาย เราก็จะได้รู้ว่าจดหมายนั้นคือโฉนดที่ดินที่วิชชั่นซื้อไว้และตั้งใจจะใช้ชีวิตกับวันด้าไปจนแก่เฒ่าที่นี่และสิ่งนี้คือฟางเส้นสุดท้ายของวันด้าครับ ด้วยความเสียใจที่หนักหน่วงวันด้าระเบิดพลังของเธอ และนั่นทำให้เกิดเฮกซ์ขึ้นมา เมืองเวสต์วิลกลายเป็นเมืองในซิทคอม และสุดท้ายเราก็จะได้เห็นว่าวันด้าได้สร้างวิชชั่นขึ้นมาเองโดยปราศจากร่างใดๆ และนี่คือคำอธิบายว่าทำไมวิชชั่นถึงไม่สามารถออกจากเฮกซ์ได้อย่างปลอดภัยนะครับ สรุปก็คือไม่มีเบื้องหลังเลยครับวันด้าทำเองทั้งหมดในขณะที่ตัวเอง breakdown น่าสงสารนะครับ เป็นตัวละครที่น่าสงสารมากเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่า marvel จะพาวันด้าไปถึงจุดไหนนะครับ น่าเห็นใจมากๆเลยนะ เมื่ออากาธารู้ความจริงทั้งหมด เธอจึงบอกกับวันด้าว่าเวทมนต์ที่วันด้าใช้มันคือ Chaos Magic และด้วยสิ่งนี้เนี่ยแหละที่จะทำให้วันด้ากลายเป็น Scarlet Witch ประเด็นคือไปบอกแบบนี้ทั้งๆที่ตัวเองร่ายเวทใส่ลูกของวันด้าอยู่ จะโดนซัดก็น่าจะคราวนี้เนี่ยแหละครับ ทีนี้เรามาคุยกันต่ออีกนิดว่าด้วยเรื่องของตัวร้ายที่แท้จริงที่จะมีบทบาทในตอนที่ 9 กันนะครับ เริ่มจากผู้ต้องสงสัยรายแรกอากาธาอาร์คเนส <laughs> หนีไม่พ้นจริงๆ ด้วยความใฝ่รู้ของเธอที่ซีรีส์พยายามถ่ายทอดให้เรารู้ ผมคิดว่าอากาธาต้องการแค่ความลับในพลังของวันด้าครับ จริงอยู่ที่อากาธาทำตัวไม่ดี และมีภาษีที่จะเป็นตัวร้ายที่ดี แต่ผมคิดว่าเธอน่าจะเป็นแค่ตัวละครที่มาซัดกับวันด้าเพราะเรื่องลูกของเธอ น่าจะไม่ใช่ตัวร้ายที่เข้ามาเวสต์วิลเพื่อทำลายเมืองหรือว่าทำร้ายวันด้านะครับ แต่การซัดกันเนี่ยมันจะซัดกันจนตายหรือไม่ อันนี้ก็ไม่สามารถเดาได้จริงๆนะครับ ส่วนตัวผมอยากให้อากาธาได้ไปต่อนะ ผมยังมองว่าเธอยังมีส่วนที่ดีอยู่ ย้อนไปเรื่องการให้โอกาสรอดของแม่มดคนนั้น ถ้าแม่มดคนนั้นยอมฟัง อากาธาอาจจะละเว้นไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวร้ายจริงๆ ผมคิดว่าเธอน่าจะฆ่าไม่เลี้ยงไปแล้วอ่ะ พลังของเธอก็ไม่ใช่น้อยๆนะ มิติของตัวละครมันยังสามารถบิดไปใช้ได้ในอีกหลายบทบาทนะครับ ผมอยากให้เก็บเอาไว้ และใจลึกๆก็แอบคิดอยู่ว่าตัวอากาธาที่ต้องการพลังน่าจะไม่หันหลังให้กับพลังที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับ คนที่2คือเทเลอร์เฮเวิร์ด <laughs> คนนี้นี่ผมหมั่นไส้นะ <laughs> ผมย้ายเป้ามาเพ่งเล็งเฮเวิร์ดมากขึ้นหลังจากที่ได้ดูตอนที่ 8 จนจบ จริงอยู่ที่เฮเวิร์ดมันทำตามหน้าที่ แต่ด้วยการกระทำหลายๆอย่างมันดูมีลับลมคมในครับ ผมเลยมองว่าตัวเฮเวิร์ดเนี่ยแหละที่เป็นตัวปั่นทำให้เขาตีกันในที่สุด แต่อาจจะไม่ใช่คนที่ลงสนามไปซัดกับคนอื่น จะเป็นเพียงตัวร้ายสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เหตุการณ์ใน Wandavision ถึงจุดแตกหัก <laughs> ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะผมเพิ่มระดับให้มันนะ เพิ่มจากตัวประกอบสร้างสถานการณ์เป็นตัวร้ายสร้างสถานการณ์นะครับ <laughs> จะได้สมศักดิ์ศรีหน่อย ผมคิดว่าเฮเวิร์ดเป็นตัวร้ายที่ร้ายเพราะทำตามหน้าที่ แต่ด้วยจิตใจที่มันไม่ค่อยบริสุทธิ์เท่าไหร่ การจะปฏิบัติตามหน้าที่อะไรสักอย่าง มันก็เลยอาจจะเกินขอบเขตในบางประเด็นไปก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลร้ายในภายหลังอันนี้เราก็ต้องมาดูกัน ส่วนคนที่ 3 นั่นก็คือ White Vision นั่นเองนะครับ ก็เป็นวิชั่นตัวขาวที่ออกมาตอน end credit ของตอนที่ 8 นั่นเอง White Vision เนี่ยพูดอีกแบบก็คือเป็นวิชั่นที่ถูกประกอบขึ้นมาใหม่ ซึ่งถ้าอ้างอิงจาก comic ก็จะเป็นวิชั่นที่มีความทรงจำเดิม แต่ว่าไม่มีความรู้สึกอะไรแล้วนะครับ เป็นหุ่นยนต์แท้ๆนั่นแหละ ส่วนตัวผมให้ White Vision เนี่ยแหละครับที่เป็นบอสในตอนต่อไป คือตัวไวท์วิชั่นเนี่ยไม่ได้มีเจตนาร้ายจริงครับแต่การที่เขาตกไปเป็นเครื่องมือของคนอย่างเฮเวิร์ดเนี่ยแหละที่มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาและทำให้ตัวเขาต้องเข้าปะทะกับคนที่ไม่ได้เป็นผู้ร้ายในที่สุดผมคิดว่าในตอนสุดท้ายเนี่ยน่าจะได้เห็นการปะทะกันของ2วิชั่นถ้าประกบคู่กันแล้วก็ต้องเป็นวันด้าเจอกับอากาธาไปก่อนแล้วก็ค่อยมาต่อที่วิชั่นปะทะไวท์วิชั่นทีหลังส่วนใครจะตามมาสมทบเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันส่วนโมนิก้าที่ไปเดินเล่นกับ Pieto ตัวปลอมเนี่ยผมว่าน่าจะได้ลองพลังกับหน่วยทหารที่ตามมาสมทบครับมันต้องมีซีนโชว์ก่อน ยังไม่ได้โชว์เลยจะไปตบกับใครเดี๋ยวแพ้นะครับแต่ถ้าอยากจะออกทะเลกันไปสักหน่อยผมอยากจะนำเสนอแนวคิดการกลับมาของอัลตรอนครับทุกคนถ้าจำกันได้อัลตรอนได้ backup ข้อมูลตัวเองลงไปในร่างวิชั่นเนี่ยไปราวๆ 40% นะครับและไอ้ 40% เนี่ยแหละน่าจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้วให้อัลตรอนได้กลับคืนสู่เกมครับเอาจริงๆนะเอาให้ peak ๆเลยอันนี้คือผมออกทะเลแล้วนะผมเดามั่วเลยนะพอไววิชั่นเข้าเฮกซ์ปุ๊บเปลี่ยนเป็นร่างอัลตรอนเลย <laughs> เอาเป็นว่าแค่คิดมันก็สนุกแล้วแล้วก็เก็บไว้แค่คิดนั่นแหละครับ <laughs> แต่ถ้าได้จริงก็เอาอยู่นะก็ซื้ออยู่นะ <laughs> อีกทางที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ก็คือการเป็นตัวร้ายร่วมกันของวันด้าอากาธาและเฮเวิร์ดครับเพราะเอาจริงๆต่างคนก็ต่างมีความผิดในแบบของตัวเองนะและด้วยความต้องการของทั้ง3คนที่มันอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะเรื่องราวมันเลยอีลุงตุงนางแบบนี้ครับพอสู้กันเสร็จก็อาจจะแยกย้ายกันไปเพื่อรักษาตัวแล้วก็เริ่มเดินทางใหม่ๆอะไรก็ว่าไปวันด้าที่รู้ตัวเองว่า ไอพลังจิตที่ฉันใช้มาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันคือเวทมนต์นะก็อาจจะไปเรียนเวทมนต์หรือเปล่าจริงๆผมก็ยังหวังอยู่นะว่า Doctor Strange จะมาปรากฏตัวใน Wandavision ตอนจบนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของดารารับเชิญที่ยังไม่ได้เปิดตัวนะว่าเป็นใครผมคิดว่าเขาอาจจะปล่อยเบลอไปเลยหรือเปล่าอาจจะไม่มีแล้วผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นใครนะครับก็ต้องรอดูกันวันศุกร์นี้แหละวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับน่าจะเยอะพอสมควรแล้วล่ะใครคิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับอยากให้อากาธาได้ไปต่อไหมอันนี้ผมอยากรู้เป็นการส่วนตัวผมอยากให้ไปต่อนะบอกเมื่อกี้ไปแล้วเนาะอยากให้ไปต่อหรือว่าเอาแค่นี้ก็บอกกันมาได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ดูรีวิวด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ